โอ้ยอีโกกีโทรมา ว่าเห็ดนมไหมตื่นเต้นแห้งตื่นเต้นเจ้าของแห้งมีนมไหมโทรมาหาข่อยพี่น้องโทรมาหาข่อยว่าได้นมแล้วบัดนี้ว่าคุณหมอนี่เฮ็ดบ่เจ็บเลยว่าสั่น จับนมอยู่เบิดมือเบิดขึ้นถ่ายรูปนมมาใช่ไหมอุ้ยมึงจะมาถ่ายรูปนมให้กูดูไม่ได้นะกูไม่อยากดูกูมีสิทธิ์ทำให้มึงอย่างเดียว เอฟ ซี ก็พากันแสดงความที่เห็นว่าดีใจน้องโกกีได้นมได้อะไร
บอสน้ำตาลไปใส่จ้า
อย่าง
น้ำตาลไปใส่จ้าคือมาเห็นหลายมือแล้ว
น้ำตาลมันไปสอบ
หนู หนูมีมูเหรียญบ่มีมูหลองเพลงแน่
โอ้ยเถ่าปฏินะมึงสิมาหามูเล่น
โอ้ ย
มึงเสียนเตือนพนันเตี่ย
หนูมีมูเหรียญเหงา
เอานางนางลงก่อน
มาเห็นอย่างนี่
เป็นอย่างนี้ขึ้นเป็นขึ้นจังสู้เป็นไข่เป็นบัดมาไก่ซะด้วย
อ๋อ เจ็บคอหน่อยนึงค่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เหรอ ถามหาน้ำตาล น้ำตาลมันไปมันไปสอบมันไปสอบไม่มีเพื่อนเหรอลูก
คิดฮอดหมู บ่มีหมูเหงาแห้ง
โอ้หน้าหนูก็เหมาะกับการได้เพื่อนอยู่นะ
โอ้ย หมอพูดแรงมากเลยนะคะ
เอา เล็กเล็กกว่านี้อีกกำลังจะกินกาแฟพอดี
มาเฮ็ดอย่างนี้ค่ะ โอ้ยหนูกินน้ำแน่
ก็ว่ากำลังมาถึงกูขี้ มันไปเสริมนมไง
ปาด
มาอย่าไปเสริมบอ
มาเสริมหลังของหนูใหญ่แล้ว
นี่มันอกมั่นใจเป็นไหนมาอยู่มาอยู่นี่จะเดือนแล้ว
เดือนกว่าแล้วค่ะ
เดือนแรก พอเดือนไป
นอนแล้วค่ะ
รู้สึกไงบ้างอ่ะ
รู้สึกสนุกมากค่ะมีเพื่อนเล่น
อืมตื่นหรือยังหนูตื่นหรือยังเนี่ย
ตื่นแล้ว
ใช่ไหม ตื่นแล้วใช่ไหมคะมีเพื่อนเล่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนูทำงานหนูหรือหนูมาเล่น
หนูทำงาน
มาทำงาน
หนูกินน้ำแน่ค่ะนี่ยังนี่
เออเดี๋ยวส่งให้ กูระเบียร์ย่ำกูส่งเอียงนี่ต้องมีคนแบบสลอดเสลกเขามากินกูตลอดเลยแบบข้างก้อนกับพี่เน้นมากิน
โอ้
ข้างนี้กับสาวอันนี้มาบอกกำลังชงกาแฟเคยกินไหม
เคยกินค่ะ
เคยกินใช่ไหม
แบบแซ่บโลดื
อ ม
เบาหวานแห้งพอดีเลย
ก็คือนี่แหละอย่างที่บอกเลยว่าตอนนี้คือของมันขาดตลาดมาก
เอาแล้วก็หนูว่าหนูสิไปซื้อมาไว้
เอ้ยเดี๋ยวเขาจะจัดป่วยมือแรงเนี่ย
ว้าว
อืมหอมปะ
หอมมาก
อืม
อยากกินแล้วบอเร็วๆ
มาถามหาอีแหล่สอนมันร้องเพลงเนี่ยเด้อสอนมันร้องเพลงเนี่ยจะฟังเสียงดีๆเลยนะ
โอ้ยหนูสิสอนได้ไหม
เอาลองลมบ่อยๆเนี่ยลมบ่อยๆฟังนะ
ลมบอยบอยยืนใจลอยคิดทอดผู้บ่าว
ดอกอีก
เบิ่งลำโค้งคอทงไหลลงยาวๆย่านคือหัวใจผู้บ่าว
เออ
ย่านคือหัวใจผู้บ่าวบอกทักษะเราแหละพี่สาว
เอามันต้องมีอารมณ์ในการชงกาแฟน้องเด็กวันพระพลานชัยวันพระพลานชัย
ปาด โอมคาถานิยมเสกมนต์ไปคมหัวใจคนจรโอ้ยว่าว่าสิเฮียถิ่มหนูจะบ่ได้กินได้เนี่ย
เรียนคาถาแม่โอมคาถานิยมแม่
โอ้ย
สิกินบ่เอา
หนูสิกิน
ซุ่มนี่โอ้ยว่าแต่ยกกาแฟแลนต่ำนาต่ำหลังสรอเทเลจี้จอกหลอกนักร้องกับมีผู้บ่ติมแต่เมื่อรับคนถือรับคนผิดมาอยู่น้ำ
อืม คือหอมแท้ ปาดก็แสบแท้บอส
อร่อยละสิ
นั่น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 
นั่น
บอสเฮ็ดอย่างค่ะ ถ้ากันเฮ็ดอย่างนั้นลี่กินอีกแล้ว
นี่กินอย่างก็นั่งกินธรรมดาแหม
โอ้ยว่าเราเสียไปใส่แหมตื่นเช้ามาบ่เห็นแหม
เอา นักร้องอย่างมันพักหนาคือช่างงัน
อุ้ยหนูกินน้ำแน่
นักร้องบ่นี่
นักร้องค่ะ
พระหลอดพระหลางหรอคือยังเป็น เรื่องขายผักตลาดนี่
คือจังแม่ค่ะ โอ้ยกินน้ำแน่โอ้ยเทื่อที่เราบอกหนูกินโกโก้นาริตาแบบโอ้ยโล่งท้องแห้งแบบว่าเข้าห้องน้ำนับเทื่อบ่ได้
ครั้งก่อนได้กินโกโก้เป็นยังไง
ใช่ค่ะ อือหือขับถ่ายดีมากค่ะ
ขับถ่ายดีมากชื่นชอบมาก
ชื่นชอบมากค่ะก็เลย
แล้วครั้งนี้จะมาชิมกาแฟ
ใช่
ไม่ให้กิน
ซิมเบิง
ค่ะ
จ้าไม่ให้กินน้ำเด้อ
เอาแต่แต่สูจิเคลียร์กันเด้อ
อุ้ยกินน้ำแน
ให้เอื้อยซิมได้ละ
่ ให้ซิมน้ำแน่
สีงามผู้เดียวไร
โอ้ยคำหนึ่งกับพ่อเด้อ
เอาคำหนึ่งมาโอ้ย
คำหนึ่งเด้อ
ยังเป็นกี่ทีเนาะ
ของมันแสบเนาะ
ขยับทุ่งเท่าก็ได้ขอเอี่ยอยู่
เออเห็นบ้าล่ะเห็นบ้าล่ะเนี่ยมันใส่เห็นบ้าล่ะ
โอ้ยมันแสบเนาะเอ้ย
อืม อุ้ยแสบ
โอ้ยบ้านได้กิน
โอ้ยกิน
ปา
บ่ได้เด้อ
ดบูด
บ่ได้เด้อค่ะ
แซวเล่นค่ะแซบค่ะแซบค่ะ
แซวเล่นเหรอ อืม
บ่ได้เด้
มือเนี่ย
อ
บอกได้ว่าพี่น้องตัวนี้เป็นกาแฟอะไรรู้ไหม
กาแฟนาริตะ
แมนกาแฟนาริตะช่วยเรื่องอะไรบ้างรู้ไหม
ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องอะไรคะ
หนึ่งเรื่องขับถ่ายขับถ่ายดีรีดไขมันบล็อก burn ไขมันวันนี้สิบอกได้ว่าเขามีปูพร้อมบ่ดูเอาหลาย เอาบ่ปูเ
โอ้ยอย่างคะ
เอาค่ะ
อาบ่ปู
อยากซื้อไปให้แม่กินอยู่ค่ะ
เอาค่ะ
ปูมือนี่นะครับผมกาแฟนาริตะลูกค้าประจำเยอะมากลูกค้าประจำหลายแห้งและเรียกร้องปูเข้ามาเยอะมากโปรวันนี้ปกติเนี่ยเราจะซื้อกล่องละสองร้อยเก้าสิบบาทปกติกล่องหนึ่งอ่ะสองร้อยเก้าสิบวันนี้เอาไปเลยจ้าซื้อสองกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องในราคาหกร้อยสามสิบบาทจ้า
อ่า ไม่ซื้อไปไว้ห้องเด้อมีได้ได้รับกินนะ
คุ้ม คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
แต่ว่าจะบอกได้ว่าของมีจำนวนจำกัดนะครับผมของมีจำนวนจำกัดกาแฟนาริตะซื้อสองแถมหนึ่งใครกินแล้วหนึ่งบล็อก
ระวังกินเด้อ
burn ไขมันรีดไขมันแล้วก็ช่วยเรื่องขับถ่ายเผาผลาญพลังงานนะครับผมหนึ่งกล่องมีสิบซอง
ป้า
ชุดนี้นะครับผมหกร้อยสามสิบบาทปกตินี่คือแปดร้อยเจ็ดสิบนะ
มา
ค่ะ
เออปกติแปดร้อยเจ็ดสิบบาทแต่มือนี่อีแหล่บอยูอีโกกีไปเฮ็ดนมเสริมหำอยู่ก็เลยมีพวกนี้มาอยู่น้ำบอดนะบ่ต้องงงนะว่าน้องน้ำตาลไปไหนน้องโกกีไปไหนโกกีไปทำนมน้ำตาลไปสอบตามหน้าที่เรียนกศน น้องสิบเอ็ดนิ้วเรียนกศน
ค่ะ
นะครับผมไปสอบอะไร สองแถมหนึ่งพี่น้องปกติสามกล่องแปดร้อยเจ็ดสิบวันนี้เอาไปเลยแค่หกร้อยสามสิบบาทครับผมแล้วก็ใครอยากได้คือทักเพจได้เลยทักเพจหรือพิมพ์สนใจหรือสามารถสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะครับผมชุดนี้จะหนึ่งเดือนนะ
โอ้คุ้มมาก
ดื่มได้หนึ่งเดือนชุดนี้ก็คือมันสามสิบซองไงลูก
แห้ง ค่ะ
สามสิบซองก็คือสามสิบวันใช่ไหมวันละหนึ่งซอง
นึกกินสองซองได้บ่
ได้บางคนธาตุอ่อนนะถ้ากินซองเดียวก็ขี้แล้วนะแต่บางคนธาตุแข็งแห้งกินซองนึงกะ รู้สึกว่า ไม่พอใจ แต่บางคนอยากเอาเนี่ยไปชงกับโกโก้กาแฟหนึ่งซองโกโก้หนึ่งซองมันจะเป็นมอคค่า
อืม
ลองชิมดูนะสูตรนี้สูตรนี้ก็อร่อยนะครับผมซื้อสองแถมหนึ่ง เจ้าไหมล่ะ
เอาค่ะ
เอาค่ะ
เอากี่ชุดจ๊ะ
เอาหนึ่งชุดก่อนค่ะแต่ว่า
หนูก็หนึ่งสุด
อืม
แก้วนี้ขอก่อนได้ค่ะ
เด้อบ่ได้เด้อบ่ได้
นี่ นี่สองแถมหนึ่งพี่น้องนะครับผมฝากพี่น้องไพ่อะไรคือพิมพ์เลยสนใจหรือ inbox เข้ามาในเพจได้สามารถสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศและเฮากับตอนนี้คือเฮารับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศพร้อมพี่น้องสองแถมหนึ่งเหมือนแล้วเหมือนเลยแค่นี้แหละจบจุกจุกเบาๆ
เอาแม่ผู้ใดจะเอาอย่างอุ้ย
เราแล้วก็ไปกันเด้อ ไปกันเด้อไปกันเด้อเฮ้ยขอแน่
บ่ได้แต่ของได้แก้วนั้นแล้ว
โอ้ย แก้วเดียวด้วย
ป้าตังเดือนหนึ่งนี่หนู
เดี๋ยวน้ำกันนะยี่ห้อเดียวกันเนาะ
เดือนเอาแบ่งกันเอาแล้วเอาเอา
เอายี่ห้อเดียวกัน อุ้ย
ไปไปนี้ไปใส่ก็ไปนี่นี่
แบ่งกับแบ่งเจ้าเดียวเราแล้วก็ไปกันเด้อ